สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number Snap นะครับ มีหลายคนถามผมเข้ามาเยอะเลยนะครับ เกี่ยวกับรูปที่ถ่ายตอนกลางคืนกับไฟเหลืองๆเนี่ย ว่าจะแก้ยังไงดีครับ ให้มันไม่เหลืองให้มันสวยนะครับอ่ะวันนี้ผมพามาแก้กันครับ แล้วก็จะเปลี่ยนจากภาพเหลืองๆแบบนี้แหละ ให้มันเป็นโทน dark แบบเท่ๆนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกครับเรามาที่หัวข้อแสงกันก่อนครับ ถ้าภาพใครมืดนะครับ ให้ปรับการรับแสงขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะแบบนี้ครับผม แต่ว่าถ้าใครพอดีแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องปรับขึ้นมานะครับ เอาแค่ที่มันสว่างใช้ได้นะครับอ่ะเสร็จแล้วครับให้เพื่อนๆปรับค่า contrast นะครับที่บวกประมาณ สามสิบ ครับ พอบวกค่า contrast ที่ สามสิบ เสร็จปุ๊บ ให้ปรับในส่วนของค่าไฮไลท์นะครับที่ลบประมาณ สี่สิบ ครับ เสร็จแล้วครับให้เพื่อนๆปรับค่าเงานะครับ หรือว่า Shadow นะ บวกขึ้นมาประมาณ สามสิบ ครับ บวกค่าเงาเสร็จปุ๊บ ให้ปรับในส่วนของสีขาวนะครับที่ลบ สามสิบ ครับ ลบสีขาว สามสิบ เสร็จปุ๊บ ให้ปรับในส่วนของสีดำนะครับ ขึ้นมาที่บวก สิบ ครับอ่ะหรือว่าจะเกินนิดหน่อยก็ได้ครับ แต่ไม่เกิน สิบห้า นะครับ เสร็จแล้วปัดขึ้นมาที่ด้านบนครับ กดเข้าไปที่ Curve ครับ เข้ามาที่ Curve แล้วนะครับ ให้จิ้มหนึ่งทีตรงนี้ครับ ดึงเส้นล่างสุดขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงเส้นที่จิ้มเพิ่มเมื่อกี้ลงมาแบบนี้ครับ เสร็จแล้วจิ้มเพิ่มอีกหนึ่งจุดตรงนี้ครับ ให้ดึงขึ้นมาด้านบนแบบนี้ครับ อ่า มันจะได้เส้น curve ประมาณนี้นะครับ อ่ะ พอเพื่อนๆได้เส้น curve ที่มันโค้งแบบนี้ประมาณนี้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ให้กดเสร็จสิ้นไปครับ เสร็จแล้วให้มาต่อในหัวข้อสีนะครับ ให้ทุกคนนะครับปรับในส่วนของความสดของสีขึ้นมาที่บวก สามสิบ ครับ บวกเสร็จปุ๊บก็ให้ปรับในส่วนของความอิ่มของสีนะครับ ลบ ยี่สิบ ครับ เสร็จแล้วให้ปัดขึ้นมาด้านบนนะครับ ปรับอุณหภูมิเนี่ยที่ประมาณลบ สามสิบ ครับ อ่ะ ให้มันติดฟ้านิดนึงแบบนี้ครับ ก็เท่านี้ก็หายเหลืองไปประมาณนึงแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับให้ทุกคนเข้าไปที่ Mix ครับ พอเข้ามาที่ Mix เสร็จแล้วนะครับ ผมจะไล่ปรับไปทีละอันเลยนะครับ ในส่วนของสีแดงสีแรกนะครับ ให้ทุกคนปรับในส่วนของความอิ่มของสีที่ลบสิบครับ อ่า แล้วก็ปรับในส่วนของความสว่างนะครับที่ลบสิบเช่นกันครับ เสร็จแล้วมาที่สีส้มครับ ในส่วนของสีส้มนะครับ ให้ปรับค่าสีส้มเนี่ยความอิ่มของสีที่ลบสามสิบครับ ปรับความอิ่มลบสามสิบเสร็จปุ๊บ ให้ปรับในส่วนของความสว่างนะครับ ขึ้นมาประมาณบวกสิบห้าครับ เสร็จแล้วให้มาต่อที่สีเหลืองครับ ในส่วนของสีเหลืองนะครับ ให้ทำการปรับเฉดสีที่ลบหนึ่งร้อยครับ ลบเฉดสีหนึ่งร้อยเสร็จปุ๊บ ก็ให้มาปรับในส่วนของความอิ่มนะครับ ที่ลบหนึ่งร้อยเช่นกันครับ อื แล้วก็ปรับในส่วนของความสว่างนะครับที่ลบยี่สิบครับ เสร็จแล้วก็มาต่อที่สีเขียวกันครับ สีเขียวนะครับให้เราปรับในส่วนของค่าความอิ่มของสีที่ประมาณลบสามสิบครับ ที่เหลือไม่ต้องยุ่งครับ ปล่อยมันไปครับ เสร็จแล้วมาสีถัดไปครับ เป็นสี Aqua นะครับในส่วนของ Aqua นะครับ ตัวนี้เราจะไม่ปรับนะครับ ให้ข้ามมาสีถัดไปคือสีฟ้าครับ ในส่วนของสีฟ้าครับผมให้ทำการปรับความอิ่มของสีที่ประมาณลบห้าสิบครับ อ่า เสร็จแล้วก็ข้ามมาสีถัดไปครับ สีม่วงนะครับ purple ครับ ตรงนี้ให้ปรับในส่วนของค่าความอิ่มของสีที่ลบห้าสิบครับ เสร็จแล้วก็มาที่สีสุดท้ายนะครับ ตัวนี้คือ magenta นะครับ ให้ทุกคนนะครับปรับค่าความอิ่มของสีที่ลบหนึ่งร้อยครับ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปครับ เสร็จแล้วกดเข้าไปที่การเกลี่ยครับผม พอเข้ามาที่การเกลี่ยแบบนี้นะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่นะครับ ก็คือในส่วนของการเกลี่ยภาพรวม เกลี่ยไฮไลท์ แล้วก็เกลี่ยค่า Shadow หรือว่าค่าเงานะครับ อ่ะ ผมจะเริ่มที่ค่า Shadow หรือว่าค่าเงาก่อนนะครับ ให้เราดึงค่า Shadow หรือว่าค่าเงานะครับ ให้เฉดสีมันขึ้นที่ประมาณ สองร้อยสิบ ครับ พอดึงเฉดสีขึ้นมาที่ สองร้อยสิบ เสร็จแล้วนะครับ ให้ดึงในส่วนของ saturation ครับ ให้ดึงขึ้นมาที่ประมาณบวกสิบครับ อ่ะ ขยับไปเรื่อยๆครับ อ่ะ มันจะได้แบบนี้ครับ ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะเป็นเฉดสี สองร้อยสิบ กับความอิ่มสี สิบ นะครับ โดยประมาณนะ แต่ว่าผมดึงเกินนิดหน่อย อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จค่าเงาปุ๊บ ให้เราจิ้มต่อมาที่ค่าไฮไลท์ครับ ก็คือเม็ดที่สามนะครับ ในส่วนของไฮไลท์นะครับ ให้เราดึงเฉดสีให้ได้ที่ สองร้อยห้าสิบ ครับผม แล้วก็ความอิ่มเนี่ยให้มันได้ประมาณ แปดถึงสิบ นะครับ อ่ะ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับ ในภาพเนี่ยก็คือไฮไลท์ สองร้อยสี่สิบห้า กับความอิ่มสี เก้า นะครับ แล้วก็เงาคือเฉดสี สองร้อยสิบเอ็ด ความอิ่มสี สิบสี่ นะครับ ก็กดเสร็จสิ้นไปครับผม เสร็จแล้วก็มาที่เอฟเฟกต์ครับ เรามาเติมเต็มนิดนึงให้ภาพมันดุขึ้นด้วยการปรับพื้นผิวบวกสิบครับ แล้วก็ความชัดบวกสิบครับ แล้วก็ลบหมอกควันสัก สิบห้า ครับผม อ่า เอาเท่านี้พอจะได้ไม่เข้มจนเกินไปนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือภาพ before นะครับ คือเหลืองๆเลย กับไฟเหลืองๆถนนนี่แหละ อันนี้คือ after นะครับ ก็เป็นโทนออกแนว dark ๆนิดนึงนะครับ ก็ได้อารมณ์สวยเลยสำหรับภาพตอนกลางคืน ใครที่ถ่ายแล้วมันติดเหลืองมาเยอะๆนะครับ ก็ลองแก้ประมาณนี้ครับ อ่ะ คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าปรับตามนี้เนี่ย รับรองว่ามันจะหมดปัญหาเรื่องไฟเหลืองไปเลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ